หลายคนอยากกู้สินเชื่อเพื่อหมุนเวียนสภาพคล่องระยะสั้น แต่ก็กู้ไม่ผ่านเพราะว่าติดบูโร หรือบางคนนะครับ สมัครทีทีนะครับ ไม่ผ่านนะครับ ก็ทำให้ติดแท็กซิ่งได้นะครับ ก็เลยสอบถามมาทางเรานะครับ ว่ามียี่ห้อไหนบ้างที่ไม่เช็คเครดิตบูโรคำถามนี้ก็เป็นคำถามยอดฮิตเลยครับ หลายๆคลิปที่เราทำไปนะครับ ก็แนะนำสินเชื่อที่ไม่เช็คบูโรก็มีนะครับ และในวันนี้นะครับ คลิปนี้ถ้าคุณเป็นพนักงานประจำนะครับคลิปวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกหรืออีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ให้คุณได้เสริมสภาพคล่องระยะสั้นนะครับ โดยที่ยี่ห้อวันนี้เขาไม่เช็คเครดิตบูโร เราไปได้รายละเอียดดีๆมานะฮะ เป็นข้อมูลจากทางยี่ห้อนี้ว่าผู้สมัครต้องมีคุณสมบัติยังไงนะครับ ถึงจะผ่าน แล้วก็อีกหลายประเด็นที่หลายคนสงสัยมีคำถามนะครับ เกี่ยวกับยี่ห้อนี้นะครับ วันนี้เราเอาข้อมูลตรงนี้มาแชร์ให้คุณทราบครับเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามรูปกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปครับ และสำหรับวันนี้นะครับ เราจะพูดถึงยี่ห้อนี้นะครับฟินครับ ตัวนี้ก็คือแอปที่สามารถเบิกเงินเดือนล่วงหน้านะครับ สูงสุดได้ถึง ห้าพัน บาท โดยที่ถ้าคุณเข้าข่ายคุณสมบัติเขานะ ตัวนี้ยืมเงินเดือนล่วงหน้าได้สูงสุด ห้าพัน บาทใช่ไหม แล้วก็ไม่มีดอกเบี้ยนะครับ ก็คือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นี่เองนะครับแต่จะมีการให้ทิปครับ หรือทิปส์นี่เองนะครับ จะให้ทิปหรือเปล่านะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับ ให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้นะครับ เริ่มต้นที่หลายคนนะครับ ถามมาเกี่ยวกับยี่ห้อฟินตัวนี้นะครับ ปัจจุบันนะ ต้องอย่าสับสนกันเลยนะ จะมีฟินแอปใช่ไหมครับ ก็คือตัวที่จะพูดวันนี้นะครับ แล้วก็จะมีแอปฟินฟินมันนี่นะครับแล้วก็จะมี Refin ด้วยนะครับผม สาม ตัวนี้นะครับ จะมีคำว่าฟินเหมือนกันนะครับ แต่จะบอกว่า สาม ตัวนี้เนี่ย สาม ตัวนี้เนี่ยคนละยี่ห้อกันเลยนะครับ คนที่อาจจะรู้จักยี่ห้อฟินที่เป็นรูปหมาจิ้งจอกมาอยู่แล้วนะครับ ก็จะมาถามผมครับว่ามาขอลิงก์ที่ถูกต้องนะครับ เพื่อจะไปเข้าดูข้อมูลหรือว่าไปสมัครครับผม ยี่ห้อฟินตัวนี้นะครับ ส่วนมากเขาจะมีเว็บไซต์กับมีเพจนะครับ ถ้าเป็นเรื่องของเพจนะ มันเข้าอย่างนี้ครับ แล้วก็กดค้นหาสะกดว่า F I N N นะครับผมเนี่ยของผมเคยค้นหาแล้วนะครับ มันจะขึ้นรูปหมาจิ้งจอก หน้าตาอย่างนี้นี่เองนะครับ เหมือนเขาปรับปรุงเพจใหม่แล้วนะครับ ข้อมูลใหม่ๆมากมายเลยนะครับ ตอนนี้ล่าสุดที่ทำคลิปวันนี้นะ เขามีคนกดถูกใจเพจนี้เนี่ย สองหมื่น คนแล้วนะครับ และในเพจเขาที่อัปเดตนะ ถ้าเลื่อนลงไปเรื่อยๆนะครับผมก็จะมีความรู้ดีๆที่เขาแชร์สาระไว้นะครับผม เขามีลงเกือบทุกวันเลยนะครับโดยที่หลายๆคนนะครับ ใครที่มีคำถามหรือปัญหาอะไรเกี่ยวกับการใช้งานอะไรต่างๆนะครับ สามารถ inbox หรือส่งข้อความในเพจก็ได้นะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งช่องทางหนึ่งที่สามารถติดต่อเขาได้ครับ ส่วนลิงก์แอปที่ใครหลายคนอยากจะสมัครและสอบถามผมมาบ่อยๆนะครับ ในเพจเขาเห็นไหม พอเลื่อนลงนิดนึงเนี่ย ก็จะมีลิงก์สำหรับเข้าไปที่แอปเขาเหมือนกันครับ อันนี้เขาจะสะกดว่า แอป ดอท ฟิน แอป ดอท คอม นะครับผม ตัวนี้จะเป็นลิงก์ใหม่ล่าสุดของเขาครับและตัวนี้นะจะไม่ได้ออกแนวสินเชื่อ เพราะเขาไม่ได้จดทะเบียนแบบสินเชื่อ แต่เป็นให้บริการยืมเงินเดือนตัวเองล่วงหน้าสูงสุด ห้าพัน บาทนะครับฉะนั้นรายชื่อบริษัทของเขาจะไม่ได้เข้าข่ายอยู่ในรายชื่อบริษัทที่ถูกรับรองโดยธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่ากระทรวงการคลังนะ เพราะว่ามันเป็นแบบคนละประเภทกันนะครับแต่ว่าเขาจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ หลายคนอาจจะรู้จักอยู่แล้วนะครับ แต่คลิปวันนี้นะครับเราจะพูดถึงเขาตัวฟินนี้ในแบบที่เจาะเข้าประเด็นนะครับ ประเด็นแรกเลยนะครับ ใครที่เป็นลูกค้าใหม่หรือว่าเคยได้ยินแล้วนะครับ อยากรู้จักเขาเพิ่มเติมนะครับ แล้วทำยังไงถึงจะสมัครได้นะครับ มาดูคุณสมบัติเขากัน เขาว่าไว้อย่างนี้นะครับ ถ้าคุณอยากใช้ฟินนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองมีคุณสมบัติที่สามารถสมัครได้หรือเปล่านะครับลองอ่านคุณสมบัติจากโพสต์นี้ดูเนี่ยผมอ่านให้ฟังนะครับหนึ่งนะครับคุณจะต้องเป็นพนักงานประจำมาแล้วสี่เดือนนะครับสองนะครับตัวนี้เบิกเงินเดือนตัวเองล่วงหน้าได้ก่อนวันเงินเดือนออกนะครับสองถึงสิบห้าวันครับผมสามนะครับได้รับเงินเดือนจากธนาคารที่เป็น partner ของฟินเขานะครับไม่ว่าจะเป็นธนาคารกรุงศรีธนาคารกรุงไทยธนาคารไทยพาณิชย์ธนาคารกรุงเทพแล้วก็ธนาคารกสิกรไทยเห็นไหมครับ เป็นธนาคารที่ดังๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วข้อสี่นะครับ มีธนาคารออนไลน์ mobile banking นะครับ ส่วนมากเงินเดือนเราเข้าธนาคารไหน เราจะมี mobile banking ธนาคารนั้นอยู่แล้ว ถูกไหมครับ คุณสมบัติข้อสุดท้ายที่เขาว่าไว้นะ ข้อห้าคือต้องกดยินยอมนะ ให้แอปฟินเขาเนี่ยหักเงินอัตโนมัติในวันที่เงินเดือนออกนะครับข้อนี้นะครับในมุมถ้าคุณเป็น user ผู้ใช้งานนะครับโอเคคุณก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมและตัดสินใจนะครับว่าคุณจะยอมหรือเปล่านะครับถ้าไม่ยอมก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าคุณยอมคุณก็เชื่อมบัญชีให้เขาหักเงินที่คุณยืมเข้าไปล่วงหน้านะครับในวันที่เงินเดือนออกนะครับมันก็ฟินฟินกันนะครับผมเพราะเราเอาตังเขามาเขาก็หักคืนไปนะครับขยายความเพิ่มเติมนิดนึงเจ้าแอปฟินที่เป็นรูปสุนัขจิ้งจอกนี่แหละเขานิยามตัวเองว่าเขาคือเพื่อนแท้ยามช็อตเป็นบริษัทที่จดทะเบียนกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะครับอย่างถูกต้องตามกฎหมายรวมทั้งมาพร้อมกับฟังก์ชันนะครับช่วยบริหารบัญชีรายรับรายจ่ายให้คุณได้ด้วยนะครับและเงื่อนไขก็เป็นไปตามที่บริษัทเขากำหนดนะครับและถัดมาอย่างที่บอกนะตัวนี้เขาบอกว่าดอกเบี้ยของเขาไม่มีนะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่อาจจะมีการให้ทิปให้ทิปเนี่ยครับหลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่ายอดทิปคืออะไรนะครับและทำไมลูกค้าต้องให้ทิปกับทางฟินวันนี้เขาจะมาไขคำตอบกันนะครับเขายกตัวอย่างนะครับเวลาเราไปร้านอาหารต่างๆนะครับที่ไม่มี service charge นะครับลูกค้าบางท่านนะครับอาจจะมีการให้ทิปหรือว่าเรียกว่าทิปนี่แหละกับพนักงานตามความพึงพอใจใช่ไหมครับก็เช่นเดียวกับบริการของทางฟินเขานี่แหละครับเพราะของเขาไม่มีดอกเบี้ยไม่มีค่าบริการแรกเข้าดังนั้นลูกค้าก็สามารถเลือกให้ทิปตามความสมัครใจนะครับเพื่อสนับสนุนเขาเพื่อให้เขาได้ดูแลลูกค้าในทุกๆเดือนได้ครับและที่สำคัญนะครับการให้ทิป ไม่มีการบังคับจำนวน แต่จะมีจำนวนที่แนะนำเป็นขั้นๆไว้นะครับ เลือกใส่จำนวนเองได้เลยนะครับ ตั้งแต่ ศูนย์ บาท มาดูขั้นตอนการให้ทิปกันนะครับ ขั้นแรกนะครับ ในตอนที่เรากดถอนเงินนะครับ เราก็กรอกข้อมูลรายละเอียดนะครับจำนวนเงินที่เราต้องการ สถานะการทำงานนะครับ รวมถึงวันที่รับเงินเดือนให้ครบถ้วน ถัดมานะครับ ในส่วนของจำนวนทิป จะมีจำนวนแนะนำขึ้นมา สาม จำนวนถ้าหากลูกค้าพอใจในจำนวนที่เขาแนะนำก็สามารถเลือกกดจำนวนนั้นๆให้กับทางฟินเขาได้เลยนะครับ แต่ถ้าหากนะครับเราต้องการกำหนดจำนวนด้วยตัวเราเอง ให้กดคำว่าเลือกจำนวนทิป แล้วระบบนะครับก็จะให้ลูกค้าหรือว่าเราเนี่ยใส่ตัวเลขได้เองนะครับ ตั้งแต่ศูนย์หรือว่าจะเลือกกดไม่ให้ทิปก็ได้เช่นกันครับ โดยที่เขาหมายเหตุไว้นะว่าจำนวนทิปเนี่ยไม่ได้มีผลต่อจำนวนยอดเบิกในครั้งถัดไป หรือว่าสิทธิ์การใช้งานในครั้งถัดไปนะครับแต่ตัวนี้ก็ใช้วิจารณญาณกันเอาเองนะครับผมหลายคนที่ใช้แล้วจริงหรือเปล่าหรืออะไรยังไงคอมเมนต์กันให้ท่านอื่นได้ทราบด้วยนะครับ แล้วก็ประเด็นสุดท้ายในวันนี้นะครับ หลายคนที่ใช้งานอยู่แล้วนะครับ อาจจะเจอปัญหานี้บ้างนะครับ เขาก็มาเคลียร์ให้เราเข้าใจไว้ตรงนี้ครับ ลูกค้าหลายคนนะครับอาจจะติดปัญหาเกี่ยวกับยอดเบิกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการใช้งานมาหลายเดือนแล้วนะครับ แต่ยอดไม่เพิ่มถูกลดยอดนะครับ อยากกลับมาใช้ยอดเบิกตามเดิมนะครับ วันนี้นะครับทางฟินเขามาบอก สาม วิธีการรักษาเครดิต เพื่อเพิ่มโอกาสเพิ่มยอดในอนาคตนะครับ ข้อแรกนะครับใช้งานอย่างต่อเนื่องนะครับ เขาบอกว่าถ้าหากลูกค้ามีการใช้งานอย่างต่อเนื่อง เป็นลูกค้าระดับยอดเยี่ยมของเขาเนี่ยโอกาสการเพิ่มยอดก็จะมีมากขึ้นไปด้วยครับแล้วข้อสองนะครับรักษาเครดิตการชำระยอดให้ตรงต่อวันกำหนดชำระเสมอนะครับ และวิธีการที่ปกติคือทางเราจะต้องหักชำระอัตโนมัติได้สำเร็จนะครับผม แม้ว่าลูกค้านะครับจะชำระด้วยตนเองในวันเดียวกัน แต่ไม่ใช่การหักยอดชำระโดยปกติ ส่วนนี้นะครับเขาถือว่าก็มีความเสี่ยงนะครับหรือเป็นการผิดนัดชำระได้เช่นกันนะครับในส่วนของข้อนี้นะครับมีความเป็นไปได้นะครับ ตรงที่ว่าบางคนอาจจะหัวหมอไงดึงเงินออกไปก่อนวันที่เขาตัดยอดนะครับ แล้วก็ค่อยจะใส่เงินไปให้เขาตัดยอดในตอนหลังนะครับผมตัวนี้ก็จะถือเป็นความเสี่ยงในการผิดนัดชำระเขานะครับ ก็ทำให้ถูกลดโอกาสในการเพิ่มยอดหรือว่าเป็นลูกค้าเขาในรอบถัดไปครับ และสุดท้ายนะครับเขาก็ฝากมาบอกว่าสามารถติดตามกิจกรรมต่างๆของเขานะครับผ่านหน้าเพจ Facebook ก็คือเพจที่ผมบอกไปตอนแรกนี่แหละครับ หรือว่าทาง ไลน์ ของฟินเขาก็ได้นะครับ ใครจะแอดไลน์หรือว่าเข้าไปที่แอปเขานะครับ ยังไง Pepper แนะนำว่าเข้าไปที่หน้าเพจของแท้ของเขาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วจะมีรายละเอียดช่องทางการติดต่อที่ถูกต้องทั้งหมดอยู่ในนั้นครับเขาบอกเขาจะมีกิจกรรมนะครับส่งเสริมการใช้งานให้ลูกค้าได้ร่วมสนุกนะครับ พร้อมกับเครดิตวงเงินเบิกเพิ่มเรื่อยๆนะครับ สามารถติดตามเขาได้ที่หน้าเพจเขาครับ หวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับคนที่เป็นพนักงานประจำแล้วติดเครดิตบูโรนะครับ ยังไงก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมและตัดสินใจนะครับ คุณอาจจะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับแอปฟินก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ระวังถูกมิจฉาชีพสวมรอยยี่ห้อนี้นะครับ มันจะต้องไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับในการสมัครนะครับผม นอกจากว่าเราจะพึงพอใจแล้วให้ทิปเขาเองครับ ประมาณนี้ครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามรูปกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปนะครับ